สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็มีน้ำพริกนกนะครับ แล้วก็ต้มปลา แล้วก็ผักชีนะครับ แล้วก็พริก 2 เม็ด ขาดไม่ได้เลยนะครับทุกคน กระเทียม วันนี้กินกระเทียมสองกลีบ สองสามกลีบก็ว่ากันไปครับทุกคน กินทุกวันครับกระเทียมเนี่ย เป็นชอบด้วยแหละ และอีกอย่างหนึ่งเขามีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยครับกระเทียม ใครทานได้ดีนะครับ ทานสดๆ ทานกับข้าว กินกับไส้กรอก กินกับอะไรก็ได้ที่เรา คนชอบกินกับอะไรก็ได้ครับกระเทียมน่ะ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยชอบเป็นชีวิตจิตใจ กินทุกวันครับทุกคน ขาดไม่ได้เลยกระเทียม ไม่รู้เป็นไร กินจนติดแล้ว แล้วก็ผักทุกอย่างก็ทานได้ทุกผักครับผม ชอบ ผลเสียของกระเทียมก็กลิ่นปากจะฟุ้งนิดนึงนะครับทุกคน เพราะว่ากลิ่นกระเทียมมันแรง ถ้าเรากินแล้วกลัวเพื่อนร่วมงานได้กลิ่นได้อะไร แล้วก็แปรงฟันก่อนก็ได้นะครับ ปลูกเองหมดทุกอย่าง พริกก็ปลูก ตอนนี้ยังไม่ได้ปลูก ซื้อมา แต่กำลังเอารากเขาไว้แล้ว เดี๋ยวจะลองเสียบดูทุกคน ไม่รู้หาซื้อที่ไหน เมล็ดผักชี ร้านไทยมีหรือเปล่าไม่รู้ ทานข้าวเช้ากันทุกวันนะครับ ทานผักกันด้วยนะครับทุกคน มีประโยชน์ อย่าลืมทานข้าวเช้ากันเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมแน่นะครับเด้อ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆ ไปจ้ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะจ๊ะ พ้อกันคลิปหน้าครับ